สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิด ก็เงียบเหงานะคะ เพราะต่างคนก็อยู่แต่ในบ้านนะช่วงนี้ ก็อยากให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปไวๆนะคะ เพราะว่าไปไหนแล้วก็เหมือนกับต้องแต่งตัวเหมือนโจร <laughs> ต้องปิดหน้ากาก ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เวลาออกจากบ้านอะแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ หลังบ้านเราก็มีอยู่แค่นี้นะคะ อันนี้คือปลูกเมลอนเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือจะอะไรไหมเนาะ แต่ว่าขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แต่เราก็อยากให้เขารอดเนาะ แต่เราก็ปลูกไม่เป็น เอามาเยอะเลยนะคะ แต่ละต้น คือไม่เคยปลูกหรอกนะคะ ก็เอามาลองหว่านดูอะ เวลาไปซื้อมาแล้วก็มีเมล็ดก็ชอบเอามาหว่านดู ผลการทดลองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เอาใส่อะไรอะ มะเขือเทศ ต้นกะเพรา ใบโหระพา แล้วก็ใบยะนาง ใบยะนางมันจะตายก็ไม่ตายนะคะ แต่ดูเหมือนจะงอกแล้วนะคะ เหงาๆนะคะ ช่วงนี้นะไปไหนก็ไม่ได้ แล้วมีมะละกออยู่หนึ่งต้น แต่ยังไม่ออกลูกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะออกตอนไหนนะคะ ดูสิ อยากให้เขาออกซะเหลือเกิน ต้นชะอม มียอด พอนิดหน่อย <laughs> อยู่ในต่างแดนนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีที่ปลูกเท่าไหร่นะ ต้นกะเพราเริ่มจะมียอดขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าโดนเพลี้ยกิน ก็เลยเอาน้ำยาล้างจานนะคะมาฉีดนะคะ ใช้น้ำยาล้างจานฉีดได้นะคะ พวกเพลี้ยสีดำๆเนี่ยมันตายนะคะ มันไล่เพลี้ยไปด้วย น้ำยาล้างจานผสมน้ำแล้วก็เอามาฉีดตรงกะเพรา แล้วใบกะเพราเราต้องเด็ดเอาตรงนี้ออกนะ เด็ดออกแล้วเขาจะเป็นพุ่มที่สวยนะคะ คือการแกล้งเขานะคะ ทิ้งไปเลย <laughs> เด็ดออกไปนะคะ มันเป็นเพลี้ยสีดำๆ ทุกเช้าๆก็จะมาอยู่ทางหลังบ้านแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรทำหรอกค่ะ ก็ มารดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ของเราก็ตายแล้ว เป็นใบพลู โดนเกลือค่ะ ก็เลยตาย จะมารดน้ำรดไปแล้วนะกระถางนั้น ก็เดี๋ยวมารอดูกระถางนี้นะคะ ว่ามันจะขึ้น ต้นอะไรนะ มะเขือเทศเนาะ เดี๋ยวเอาไว้มันอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ลากันก่อนเลยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ เหงาเหงาหงอยๆก็เลยมา